คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณประดิษฐ์ศรีศักดารับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณประดิษฐ์ศรีศักดามาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอให้คุณประดิษฐ์ศรีศักดาจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณทวิทย์ เจริญวิทยาเดช ศรัทธาของคุณพัฒนันวลิตสนนท์ศรัทธาของท่านนาวาเอก วิสิทธิพงศ์ ศรัทธาของท่านพันตำรวจเอกทรงวุฒิ คุณยุทธนาเจริญวิทยาเดชอ่ะร่วมกันเป็นเจ้าภาพในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
จะหมดอยู่แล้วสองหัตถยวัตถุ คือรูปที่เกิดจากกรรมเป็นที่ตั้งที่อาศัยเกิดของจิตนั้นก็ชราภาพอ่อนแรงลงมากทำให้กำลังของจิตไม่สามารถจะเสพอารมณ์ได้ครบเจ็ดขณะ ทำให้เหลือเพียงห้าขณะนะครับ เมื่อจุติจิต เกิดขึ้นหนึ่งขณะแล้วก็ดับ เราเรียกกันว่าตาย คือถึงแก่ความตาย กำหนดความตายก็ตรงที่จุติจิต เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะครับ ในทันทีที่จุติจิตดับลงปฏิสนธิจิตก็เกิดทันที จะไม่มีจิตอื่นใดมาเกิดขั้นระหว่างจุติจิตกับปฏิสนธิได้เลย ด้วยอำนาจของปัจจัยต่างๆมีทั้งหมดถึงยี่สิบสี่ปัจจัย อย่างที่เราได้ยินได้ฟังพระสวดว่าเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยเป็นต้น ลงท้ายกันที่วิคติวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโยนะครับ เราได้ฟังพระสวด ลงท้ายว่าปัจจโยปัจจโยแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ดีไม่ดีพระที่สวดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจะต้องลงว่าปัจจโยปัจจโยถึงยี่สิบสี่ปัจจัย ถ้าไม่เรียนก็ไม่รู้นะ ต้องเรียนจึงจะรู้แล้วกว่าจะเรียนถึงคำว่าเหตุปัจจโยก็ ล้าแล้วนะครับ อ่อนล้าแล้ว และสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย อภิธัมมะ เขาไม่นิยมเรียนกันในปัจจุบันนี้ เขาไม่นิยมเรียนจะด้วยเหตุผลกันใดเราก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่ามันเป็นกรรมของสัตว์ นะที่ไม่นิยมการเรียนพระอภิธรรมในปัจจุบันนี้ มีแต่เอาไว้สวด นะเวลาสวดก็นิมนต์พระสวดอภิธัมมะ ค่ะ เรื่องมีการตายเกิดขึ้นแล้วก็สวดอภิธัมมะ สวดอภิธรรมอภิธรรมเท่านั้น แต่ไม่มีการเรียนอภิธรรม ยิ่งวัดที่สวดอภิธรรมมากก็ไม่มีการเรียนอภิธรรมเลย อ่า ฉะนั้นเรานี่ไม่ได้พระนะ อุตส่าห์มีศรัทธามาเรียนมาศึกษากัน ก็ถือว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐพระอภิธัมมะนั้น เป็นอารมณ์ของปัญญา และก็เป็นอารมณ์ของปัญญาขั้นโลกิยะปัญญาขั้นสูงด้วยนะครับ เรียนรู้นะความเป็นไปของชีวิตจิตใจทั้งหมดอย่างละเอียด แล้วก็ถี่ถ้วนทีเดียว อ้าวมาถึงตรงนี้ นั่นก็คือวิถีนะครับนะ วิถีจิตที่ทำหน้าที่จุตินะครับที่มีขณะจิตเกิดมากที่สุดแต่จะมีชวนะเพียงห้าขณะ นะเพียงห้าขณะ ฉะนั้นดูภาพประกอบสักหน่อยจะดีไหม ดูภาพประกอบมรณาสันนวิถีนะครับ เอาสักวิถีหนึ่ง ดูภาพประกอบมรณาสันนวิถีทางปัญจทวาร อารมณ์ที่ปรากฏทางปัญจทวารจะมีอตีตภวังค์ครับ เพราะอารมณ์ที่มาปรากฏทางปัญจทวารนั้นเป็นรูป เป็นรูป เมื่อมีรูปมากระทบกันกับทางปัญจทวารจะมีอตีตภวังค์ทำหน้าที่รับกระทบอารมณ์แต่ว่ายังรับอารมณ์ในอดีตอยู่นะครับไม่รับอารมณ์ปัจจุบันที่กระทบ อตีตภวังค์เกิดขึ้นในขณะภวังค์ที่สองก็ไหวแล้วก็ดับ ภวังค์ที่สามตัดขาดจากอารมณ์เก่านะ จากนั้นก็ปัญจทวารชนะก็จะทำหน้าที่ จะทำหน้าที่ นะเปิดประตูทางตาหรือทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย อย่างใดอย่างหนึ่ง นะ แล้วก็ จิตที่ปรากฏทางทวารใดทวารหนึ่งก็เกิด จากนั้นก็สัมปนจิตก็รับสันติรณจิตก็พิจารณาโอทนะก็ตัดสินอารมณ์ ชาวนะเสพห้าขณะ นะห้าขณะอารมณ์นั้นแรงมีตถาลภนะรับสองขณะก็จุติจิต ปิดฉากชีวิต อันนี้เรียกกันว่าตายทางปัญจทวาร คนเราตายทางปัญจทวารก็ได้ครับ พอเห็นปุ๊บก็ตายได้ยินปุ๊บก็ตายรับกลิ่นปุ๊บก็ตายรับรสปุ๊บก็ตาย ตายได้ทั้งหกทวารนะครับคนเรานะครับ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย รับกระทบอารมณ์แล้วก็สิ้นชีวิตไปเลยเห็นปุ๊บก็สิ้นชีวิตได้ยินเสียงปุ๊บก็สิ้นชีวิตเลยได้ เพราะนั้นมรณาสันนวิถีทางปัญจทวารนั้นมีได้นะ สำหรับเรา คราวนี้เรามาดูตรงที่ นะฮะ มรณาสันนวิถีทางมโนทวาร ความตายที่เกิดขึ้นทางมโนทวารจะมี อารมณ์ปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นก็คือมรณา สันนการหรือมรณาสันนวิถีนะครับ มรณาสันนวิถีก็จะปรากฏอารมณ์นะ อารมณ์ปรากฏทางใจเดี๋ยวเราจะพูดถึงอารมณ์ปรากฏทางใจสามประการ มีภวังคจรณะน้อมหาอารมณ์ภวังคุเจทะตัดขาดจากอารมณ์มโนทวาชนะก็จะทำหน้าที่ ตัดสินให้ชวนะที่เป็นกุศลและอกุศลทำหน้าที่เสร็จห้าขณะ แล้วก็จะมีตถาธนะรับสองขณะจากนั้นก็จุติจิตดับ นี่คือวิถีทางมโนทวาร มีอยู่สองอย่างนะครับทั้งหมดมีสี่แต่ผมยกมาให้มาดูสอง นั่นก็คือเป็นตถาลปนะซะก่อนจึงจุติหรือไม่ก็เป็นภวังค์ซะก่อนจึงจุติหรือไม่ไม่มีภวังค์ก็จุติ ได้ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างของวิถีทาง มโนทวาร นั้นชีวิตของคนเราและสัตว์ทั้งหลายนี่ตายทางตาตายทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายได้ และตายทางใจก็ได้นะ เรียกกันว่าตายเลยจริงๆก็คือคำว่าจุติ จุติจะปิดฉากชีวิต นะทำหน้าที่ปิดฉากชีวิตนะครับ ชีวิตก่อนตาย แบ่งออกเป็นสองระยะคือมรณาสันการกับมรณาสันนวิถี เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วนะฮะ มรณาสันการคือเมื่อใกล้จะตายจะมีเหตุการณ์หรือลางสังหรณ์ล่วงหน้าทราบแล้ว มรณาสันนวิถีคือวิถีจิตทำกิจทำหน้าที่ตายหรือสิ้นชีวิต สองสองประการนี้นะครับ นะสองประการ เกี่ยวกับความตาย จะมีอารมณ์ปรากฏก่อนตายสามประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คราวนี้เรากลับมาพูดถึงอารมณ์ที่ปรากฏก่อนตายสามประการที่เรากล่าวมาแล้วตอนต้นนะครับ สามประการอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นก็คือหนึ่งกรรมอารมณ์ สองกรรมนิมิตอารมณ์สามคตินิมิตอารมณ์ มีคำอธิบายดังต่อไปนี้ครับ อ่าจะจดก่อนไหมครับ จดก่อนไหม อ่าให้โอกาสจดผมจะได้เติมน้ำมันนิดนึงนะฮะ หมอเขาจะบ่นว่าไม่ยอมทานน้ำเลย ตอนนี้เราอยู่ในหมวดของสมังคิตาข้อที่สี่ คืออุปทานะสมังคิตา ก่อนที่จะสิ้นชีวิตนั้นมีอารมณ์ปรากฏสามประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คำอธิบายมีดังต่อไปนี้ครับ นะ เกี่ยวกับความตายจะมีอารมณ์ปรากฏก่อนตาย สามประการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับหนึ่ง กรรมอารมณ์ คืออารมณ์ในอดีตที่ตนเคยทำไว้ <coughs> อารมณ์ในอดีตที่ตนเคยทำไว้เหนี่ยวนำจิตใจ ให้ปรากฏเหมือนกำลังเหมือนตนกำลังกระทำอยู่ ทั้งทางกุศลและทางควรเข้าใจเอาไว้นะครับ นะ กรรมอารมณ์ฝ่ายกุศลมี เอาแล้วนะฮะเราพูดถึงกรรมอารมณ์รายละเอียดแล้วนะครับเช่นทำบุญให้ทาน รักษาศีลฟังธรรมะเจริญภาวนาเป็นต้น ทำมาแล้วรู้สึกอย่างไร ก็ปรากฏเหมือนกำลังทำอย่างนั้นแหละ นี่ครับ เราอาจจะคิดว่าทำแล้วก็แล้วกันไป ต้องถามบ้างนะครับว่า ในอดีต มีไหม นะที่เราไหว้พระและปลื้มใจอิ่มใจ มีบ้างไหมที่เรา ประเคนพระแล้วก็ปลื้มใจอิ่มใจ มีบ้างไหมที่ เราได้ บริจาคแล้วก็ปลื้มใจอิ่มใจ จะสังเกตได้ว่ากิจกรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมะถิ่นกาขาว ผมจะไม่มองข้ามเรื่องราวเหล่านี้ ทอดผ้าป่าก็ให้ทุกท่านเนี่ย ได้อุ้มผ้าไตร นะอุ้มผ้าไตรกล่าวคำถวายตั้งจิตอธิษฐาน ตอนนั้นจิตใจจะสงบ จิตใจจะมีความสุขจิตใจจะมีความปลื้มใจอิ่มใจ เบิกบานใจความรู้สึกตรงนั้นไม่สูญหายไปไหนนะครับ ความรู้สึกในขณะที่เราอุ้มผ้าไตรปลื้มใจสงบมีความ เบามีความโปร่งใจมีความปีติตรงนั้นนะฮะ ไม่สูญหายไปไหนนะครับ ถึงเกิดแล้วมันก็ดับไปแล้ว แต่อารมณ์ตรงเนี้ย วันสุดท้าย กลับมาปรากฏเหมือนวันนั้นเป๊ะเลยครับ ขอโทษครับเป็นเจ้าเครื่องหวาดเสียว เพราะบางคนนะประสบอุบัติเหตุแขนขาดขาขาด แต่กำลังของกรรมอารมณ์เนี่ย เข้ามาตรงนั้นพอดีนะครับ ถึงจะแขนขาดขาขาดแต่เขายังยิ้ม ทุกเวทนาที่เกิดขึ้นตรงนั้นไม่มีเลยครับ มีแต่กรรมอารมณ์ที่เป็นกุศลปรากฏขึ้นเหมือนในขณะเขาอุ้มผ้าไตรเหมือนขณะเขาประเคนพระเหมือนขณะที่เขากราบพระเหมือนขณะที่เขานั่งทำสมาธิได้ปีติได้ความอิ่มใจอย่างไรอย่างนั้นเลยนะครับ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่ากรรมอารมณ์ ฝ่ายกุศล เหตุการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้นเหมือนกับกำลังทำบุญทำกุศลทำสมาธิเจริญวิปัสสนา เหมือนกำลังบูชาพระเหมือนกำลังกราบพระไหว้พระ ฉะนั้นผมจึงต้อง บอกกับท่านทั้งหลาย เวลาเรากราบพระนะอย่าเพิ่งรีบกราบ ทำจิตให้สงบให้เกิดความปลื้มอิ่มใจเบิกบานใจ ดูพระพักตร์ของพระพุทธปฏิมาน้อมจิตรำลึกถึงคุณของพระเจ้าให้เกิดความอิ่มใจแล้วก็กราบลงไป อารมณ์ที่เราทำได้ตรงนั้นมันไม่สูญ มันเป็นกรรมอารมณ์วันสุดท้ายของชีวิตเราได้ นั่นจะทำบุญทำทาน ฟังเทศน์ฟังธรรมะหรือจะศึกษาธรรมะทำสมาธิเจริญวิปัสสนาเนี่ย อารมณ์ที่ได้กระทำไว้ตรงนั้นนะครับ มันเป็นมรดกของชีวิตวันสุดท้าย ที่จะทำให้เราได้อารมณ์เหมือนนะครับที่เราได้วันนั้นทีเดียวปรากฏเหมือนนะครับปัจจุบันอารมณ์เลยนะครับ นะด้านอารมณ์เก่าในอดีตนะย้อนกลับมาเป็นอารมณ์ให้วันสุดท้ายตรงนี้เราเรียกกันว่ากรรมอารมณ์ฝ่ายกุศล กรรมอารมณ์ฝ่ายอกุศลก็มี ได้เช่นเคยฆ่าสัตว์เคยลักทรัพย์เคยเสียใจเพราะถูกไฟไหม้น้ำท่วมถูกโกงเคยพยาบาทอาฆาตก็จะปรากฏเหมือนกำลังทำอยู่ มีไหมครับเราเสียใจอย่างสุดขีดแค้นอย่างสุดขีดอันนี้เป็นกรรมอารมณ์นะครับฝ่ายอกุศล แล้วการพยาบาทการอาฆาตการจองเวรเนี่ย มันเป็นกรรมอารมณ์ฝ่ายบาปเป็นกรรมอารมณ์ฝ่ายอกุศล นะโกรธด่าเสียงหลงเลยอันนี้ก็เป็นกรรมอารมณ์ฝ่ายอกุศล นั่นนี่ก็เคยสะสมไว้อย่างไร อารมณ์ของกรรมอารมณ์ฝ่ายบาปฝ่ายอกุศลก็ปรากฏเหมือนกัน นะ ฉะนั้นอารมณ์ฝ่ายบาปฝ่ายกุศลจึงไม่ควรที่จะให้มีจึงไม่ควรที่จะให้เกิด แต่อารมณ์ฝ่ายบุญฝ่ายกุศลเนี่ยควรจะมีควรจะให้เกิดแล้วเมื่อเกิดแล้วก็คิดถึงบ่อยๆส่วนมากมันไม่เป็นอย่างนั้นนะ ไอ้ที่อยากคิดมันไม่อยากจะคิดไอ้ที่ไม่อยากคิดมันค่อยจะคิด อารมณ์ที่เป็นบุญมันไม่อยากจะคิดนะแต่มันอยากจะคิดอารมณ์ที่เป็นบาป หน้าในวงสนทนาเนี่ย บางทีไปด้วยกันนะผมก็นั่งเหยียข้างหลังคุยแล้ว แล้วผมก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวอารมณ์ฝ่ายอกุศลมาแล้วเอาจริงๆเนี่ยคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้ <laughs> บางครั้งต้องบอกเปลี่ยนเรื่องเหอะ <laughs> เปลี่ยนเรื่อง เพราะมันเป็นอารมณ์ฝ่ายอกุศล ฉะนั้นอารมณ์ฝ่ายกุศลหรืออกุศลเนี่ยหมายถึงความรู้สึกทางจิตใจครับ ความรู้สึกทางจิตใจที่ได้เกิดขึ้น ในการทำบุญแต่ละครั้ง ในการทำบาปทำอกุศลแต่ละครั้งและเรียกกันว่ากรรมอารมณ์ นะ การกรรมอารมณ์นี้เป็นความรู้สึกทางใจ เป็นความรู้สึกทางใจเป็นอารมณ์ในอดีตที่เคยทำไว้ ถ้าเป็นกุศลก็นำสู่สุคติครับ ถ้าเป็นอกุศลก็นำสู่ ทุคติ นี่คือกรรมอารมณ์ข้อแรก มีทั้ง กุศลแล้วก็มีทั้งอกุศล เมื่อเรียนรู้อย่างนี้แล้วก็ต้องพยายามนะครับสะสมกรรมอารมณ์ที่เป็นกุศลเอาไว้เยอะๆน่าจะทำบุญสักบาทห้าบาทสิบบาทร้อยบาท หรือจะขนมสักห่อหนึ่งนะข้าวเหนียวสักปั้นหนึ่ง ข้าข้าวสักทัพพีหรือน้ำสักแก้วก็ตามนะครับ มนสิการใจ ผมจึงมีวิธีการถวายของแก่พระ ถวายอาหารแก่พระ โดยที่ไม่มีตำรับตำราแต่พอเราเรียนธรรมะแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปรุงอารมณ์ ปรุงจิตใจให้ถูก ต้องด้วยเหตุผลแล้วก็มีผลมากได้ด้วย เลยตั้งเป็นสูตรว่าจะถวายแล้วก็ตามนะข้าพเจ้า ขอถวายอาหารนี้ถ้าเป็นอาหาร แก่สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ขอให้อาหารนี้จงเป็นประโยชน์แก่สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าด้วยเถิด มนสิการน่ะ เราให้แก่สงฆ์สาวกของพุทธเจ้า เราให้ประโยชน์แก่สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เราให้ผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลธัมมะ อ่าสงฆ์ไม่ใช่สงฆ์เฉยๆนะสงฆ์สาวกของพุทธเจ้า บางทีเป็นสงฆ์แต่ไม่ได้เป็นสาวกก็เยอะไป เพราะไม่ยอมเรียนไม่ยอมศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ยอมปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นสงฆ์แต่ไม่ได้เป็นสาวก ฉะนั้นสงฆ์ต้องเพียบพร้อมไปด้วยสาวกสังโฆ นะ สงฆ์หมายถึงสาวกสังโฆ สาวกของพุทธเจ้าก็คือผู้เรียนผู้ศึกษาผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพุทธเจ้า นะขั้นอริยะก็คือโสดาบันสกทาคาอนาคาอรหันต์ ขั้นสมมุติก็อยู่ในขั้นเรียนศึกษาปฏิบัติเพื่อบรรลุ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนนะครับจึงใช้คำว่าสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า นะนั้นเราจะให้ สิ่งใดๆก็ตามนะฮะเรามุ่งประโยชน์ ให้แก่ผู้ทรงศีล ให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ทรงศีล อย่างนี้ นะถือว่าเป็นการสร้างกรรมอารมณ์ที่ดีเอาไว้ นะแล้วก็ยังได้กรรมนิมิตอารมณ์ที่ดีและก็จะเป็นปัจจัยให้ได้กรรม ได้อารมณ์ที่ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้เราได้มองเห็นความสำคัญ ต่อไปครับกรรมนิมิตอารมณ์ นะ กรรมนิมิต อารมณ์ กรรมนิมิตอารมณ์คืออารมณ์ทั้งหกที่เป็นเหตุของการกระทำทั้งทางกุศลและทางอกุศลให้ปรากฏเมื่อใกล้จะตาย เข้าใจนิดนะฮะอารมณ์ที่เป็นเหตุของการกระทำ เห็นปุ๊บ คิดเป็นกุศลทันที เห็นปุ๊บคิดเป็นอกุศลทันที สิ่งที่เห็นนั่นแหละครับ เป็นเหตุของการกระทำ นะ สิ่งที่เห็นนะครับเป็นเหตุของการกระทำ ฉะนั้นสิ่งที่เห็นหรือเสียงที่ได้ยิน หรือกลิ่นที่ได้รับรสที่ได้รับ นะสัมผัสที่ได้รับ รวมถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทางจิตใจ ซึ่งเป็นเหตุของการกระทำความดีหรือเป็นเหตุของการกระทำความชั่ว มองเห็นด้วยตาฟังด้วยเสียงก็ได้นะครับสามารถที่จะปรากฏเป็นนิมิตได้ นะจะเรียกว่ากรรมนิมิตอารมณ์คืออารมณ์หก ที่เป็นเหตุของการกระทำทั้งทางกุศลและทางอกุศล ให้ ปรากฏเมื่อใกล้จะตายนะครับ อ้าว ถ้าเป็นฝ่ายกุศล ก็จะเห็นสิ่งที่ตน เคยทำเคยสร้างนะครับ นะเคยทำแล้วก็เคยสร้าง เคยกราบเคยหยิบเคยจับเคยยกขึ้นอธิษฐานผ้าไตร ผ้ากฐินผ้าป่าเคยตักบาตรเคยประเคนพระ มีไหมครับ เราเห็นตัวเองทำอย่างนี้บ้างไหม เห็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับเราบ้างไหม นะเหล่านี้เป็น กรรมนิมิตอารมณ์นะครับ เห็นพระเดินมาก็เป็นต้นเหตุให้เราได้คิดเป็นกุศล ให้เราได้กราบให้เราได้ไหว้ให้เราได้ถวายให้เราได้ตักบาตร นั่นก็เป็นกรรมนิมิตอารมณ์ เห็นพุทธปฏิมา ก็เป็นเหตุให้เราได้กราบเป็นเหตุที่เราได้ไหว้เป็นเหตุเราได้บูชา เป็นเหตุให้เราได้สมาทานศีลต่อหน้าพระพักตร์พุทธปฏิมา ฉะนั้นนิมิตใดที่เป็นเหตุให้เกิดกุศล นิมิตนั้นเรียกว่า กรรมนิมิตอารมณ์ ทอดกฐินที่ผ่านมาทุกท่านคงจะได้เห็นผ้าไตร ได้อุ้มผ้าไตรได้จบผ้าไตร นะได้
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณประดิษฐ์ศรีศักดารับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เป็นที่น่าเสียดายเวลาหมดหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้รายการตามทางพระพุทธเจ้าจะเป็นศรัทธาของ คุณทวิชเจริญวิทยาเดช คุณพัฒนันวลิศนนท์ท่านนาวาอากาศเอก วิสิทธิพงศ์พันตำรวจเอกทรงวุฒิและคุณยุทธนาเจริญวิทยาเดชร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพอ้าวพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจริงๆต้องติดตามรับฟังกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่ คุณประดิษฐ์ศรีศักดาและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง